ยินดีต้อนรับสู่ JT Channel ห้องสมุดเส้นทางสวรรค์ ตอนที่ 1541 ถึง 1542 ท่านอาจารย์ผมขอล้างแค้นให้คุณ JT Channel ขอขอบคุณผู้ฟังที่สนับสนุนทั้งกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง ทายาทยอดขุนพลพูดแบบนี้หมายความว่าอย่างไรเมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายเป็นใครเหรินชิงหยวนหน้าตึงเขาสูดหายใจลึกเพื่อระงับอารมณ์ก่อนจะพูดต่อคุณคงไม่ลืมนะว่าทุกอย่างที่คุณมีอยู่ในตอนนี้ล้วนมาจากสภาประมาจารย์ทั้งนั้นซึ่งหากเราต้องการสภาประมาจารย์ก็สามารถนำทุกอย่างไปจากคุณได้เช่นกัน นำทุกอย่างไปจากผมเจิ้งหยางไม่สะทกสะท้านกับคำพูดของเหรินชิงหยวนเขาโบกมือและตอบว่าทำตามที่คุณสบายใจเถอะ จากนั้นก็ร่อนลงไปหาจางเซเวียน ทายาทยอดคุณพลเจิ้งหยางคุณแสดงทีท่าต่อพวกเราแบบนี้หรือผู้อาวุโสชูทนไม่ไหวกับอาการไม่แยแสของชายหนุ่มเขาพุ่งเข้าไปขวางทาง แม้ก่อนหน้านี้เขาจะถูกเว่ยหรูเยียนวางยาแต่ในฐานะประมาจารย์ระดับ9ดาวที่มีความเข้าใจอย่างล้ำลึกเรื่องยารักษาโรค อีกทั้งยังเป็นนักรบที่ทรงพลังด้วยหลังจากเยียวยาตัวเองอยู่ชั่วครู่อาการของเขาก็ดีขึ้นมากพอที่จะเคลื่อนไหวไปไหนมาไหนได้ อย่าขวางทางผมเจิ้งหยางจ้องผู้อาวุโสที่อยู่ตรงหน้าพร้อมกับรีตาไปให้พ้น บังอาจคุณพูดกับปรมาจารย์ระดับ9ดาวแบบนี้หรือผู้อาวุโสชูโมโหจะนอนหน้าแดงก่ำลูกศิษย์ทุกคนของจางเซเวียนล้วนหยิ่งผยองมากกว่าที่เคย เราอาจไม่มีอิทธิพลมากพอที่จะขัดขวางห้องโถงแห่งยาพิษเหล่าผู้พยากรณ์จิตวิญญาณและสมาคมผู้พลิกฟื้นจิตวิญญาณได้แต่สภายอดขุนพลเป็นหน่วยงานหนึ่งในสังกัดของสภาประมาจารย์กล้าดีอย่างไรถึงแว้งกัดมือที่ขุนตัวเองมา แล้วคุณจะให้ผมปฏิบัติต่อคุณอย่างไรต้องคุกเข่าให้ไหมเจิ้งหยางประชด คุณไม่ต้องคุกเข่าให้ผมหรอกแต่ควรจะเข้าใจเสียว่าทั้งพละกำลังและอิทธิพลที่คุณมีอยู่ในตอนนี้ล้วนมาจากสภาปรมาจารย์ทั้งสิ้นคุณเป็นหนี้พวกเรานะอย่าแว้งกัดมือที่เลี้ยงดูคุณมาและทำลายอนาคตของตัวเอง ผู้อาวุโสชูยังพูดไม่ทันจบก็พลันขนลุกขนชันทั่วทั้งตัวพริบตาต่อมาเขาเห็นหอกเล่มหนึ่งพุ่งเข้าใส่รังสีของมันทรงพลังจนแทบจะทำลายจิตวิญญาณต้นกำเนิดของเขาได้ คุณผู้อาวุโสชูรีบชักดาบออกมาปัดป้องกันโจมตีของหอกนั้น เคร่ง เสียงเครงของโลหะดังขึ้นเมื่อปลายดาบกับปลายหอกปะทะกันผู้อาวุโสชูรู้สึกถึงพละกำลังมหาศาลที่พุ่งเข้าใส่ท่อนแขนแทบจะฉีกกระชากทางเดินพลังปราณของเขาให้แหลกเป็นชิ้นๆ ฟืบ ดาบหลุดจากมือของผู้อาวุโสชูเขากระอักเลือดกองใหญ่ออกมาขณะถอยไปหลายก้าวแต่ยังไม่ทันจะทรงตัวได้ก็เห็นหอกพุ่งเข้าใส่เขาอย่างหนักหน่วงอีกครั้ง เขางอตัวด้วยความหวาดกลัวตามสัญชาตญาณและรีบเงื้อฝ่ามือขึ้นเพื่อป้องกันตัว ปัง ด้วยพละกำลังอันน่าทึ่งของหอกเล่มนั้นร่างของผู้อาวุโสชูลอยละลิ้วไปกระแทกพื้นแรงปะทะทำให้เกิดหลุมขนาดใหญ่ ผมให้เกียรติคุณแล้วนะยังคิดจะสั่งสอนผมอีกหรือเจิ้งหยางย้อนขณะปัดฝุ่นที่มือและเก็บหอกด้วยทีท่าสบายๆราวกับเพิ่งทำอะไรบางอย่างที่ไม่สำคัญ ผู้อาวุโสชู ทายาทยอดขุนพลคุณทำอะไรน่า นึกไม่ถึงว่าอีกฝ่ายจะสอยผู้อาวุโสชูกระเด็นโดยไม่ลังเลแม้แต่น้อยเหล่าประมาจารย์ที่อยู่โดยรอบเกิดความโมโหขึ้นมาพวกเขารีบตีวงล้อมเจิ้งหยางเตรียมพร้อมจะเล่นงานเขา พวกคุณคิดจะโจมตีผมหรือถึงจะอยู่ในสถานการณ์คับขันเจิ้งหยางก็ไม่แสดงความกังวลแม้แต่น้อยเขาเงยหน้าขึ้นและตวาดคนพวกนี้คิดจะสังหารทายาทยอดขุนพลของพวกคุณถ้าไม่อยากอยู่โดยปราศจากหัวหน้าหลักก็ยับยั้งพวกเขาเสีย ฟืบ ทันทีที่เจิ้งหยางพูดจบเหล่าประมาจารย์ก็เห็นภาพตรงหน้าพร่าเลือนพื้นที่โดยรอบบิดเบี้ยวไปชั่วขณะก่อนที่ผู้อาวุโส8คนจะปรากฏตัวแต่ละคนมีรังสีแผดกล้าราวกับนักรบผู้คร่ำวอดที่เพิ่งเดินออกจากสนามรบ ฟืบ ผู้อาวุโสทั้ง8ชักดาบพร้อมๆกันเกิดรอยแยกของอากาศขึ้นระหว่างเหล่าประมาจารย์กับพวกเขา หนึ่งใน8ผู้อาวุโสกวาดสายตามองเหล่าประมาจารย์ก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นผมขอร้องพวกคุณว่าอย่าทำอะไรเกินเลยไปกว่านี้ไม่ง่ายเลยกว่าที่สภายอดคุณพลจะหาตัวทายาทยอดคุณพลได้พวกเราไม่อยากให้เกิดเรื่องผิดพลาด ได้ยินคำพูดของผู้อาวุโสคนนั้นเหรินชิงหยวนรู้สึกอยากกระอักเลือดขณะคำรามออกมาบังอาจนนี่มันบังอาจเกินไปแล้วพวกคุณคิดจะแข็งข้อใช่ไหม นับตั้งแต่ก่อตั้งสภาปรมาจารย์ขึ้นมาเมื่อหลายพันปีก่อนสภาปรมาจารย์ก็มีบทบาทเป็นผู้นำมวลมนุษยชาติมาตลอดได้รับทั้งความเคารพและความยำเกรงจากใครๆไม่เคยมีกลุ่มอำนาจไหนกล้าต่อต้านพวกเขาแต่ในช่วงเวลาเพียงวันเดียวก็มีถึง4กลุ่มอำนาจแข็งข้อกับพวกเขาแล้ว แข็งข้อก็เหมือนน้ำนั่นแหละน้ำทำให้เรือลอยได้ก็จมเรือนั้นได้เหมือนกันถ้าเพียงแต่สภาปรมาจารย์จะวางตัวเป็นกลางก็จะไม่มีใครตั้งคำถามกับการตัดสินใจของพวกคุณแต่หากมันเบี่ยงเบนไปจากหลักการที่พวกคุณควรยึดถือก็จะมีผู้คนลุกขึ้นมาต่อต้านอีกมากจังหยางตอบด้วยน้ำเสียงเย็นชาแล้วละสายตาจากปรมาจารย์พวกนั้น เขาร่อนลงสู่พื้นและทรุดตัวลงคุกเข่า จังหยางคารวท่านอาจารย์ จางเซเวียนมองลูกศิษย์ของเขาหัวจรดเท้าและพยักหน้าพร้อมกับส่งยิ้มอบอุ่นให้ลุกขึ้นเถอะ เวลาผ่านไปเพียง 2-3 เดือนเจิ้งหยางเติบโตขึ้นกว่าที่เขาคิดไว้มากจนถึงขั้นที่แม้แต่ตัวเขาก็ยังไม่อยากเชื่อ ท่านอาจารย์ ผมได้ยินว่าสภาประมาจารย์ออกประกาศจับคุณเพราะพวกตระกูลจางรายงานว่าคุณใช้ของล้ำค่าของเผ่าพันธุ์ปีศาจจากโลกอื่นเจิ้งหยางลุกขึ้นยืนและถามด้วยความเคารพไม่ทราบว่าเป็นความจริงหรือเปล่า หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งจางเซเวียนก็พยักหน้าอาจเป็นอย่างนั้นก็ได้ พูดตามตรงเขาไม่แน่ใจนักว่าทำไมสภาปรมาจารย์ถึงออกประกาศจับตัวเขาแต่สาเหตุก็น่าจะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ตระกูลจาง ตอนนั้นเขารีบร้อนจะไปช่วยเหลือเจ้าหย่าจึงดึงเอาพละกำลังของไอ้โหดมาใช้รับมือกับจางวาอูเฮิงนี่อาจเป็นเหตุผลที่ทำให้สภาปรมาจารย์ตัดสินใจลงโทษเขาอย่างหนัก เพราะถึงอย่างไรสภาปรมาจารย์ก็หวาดระแวงเผ่าพันธุ์ปีศาจจากโลกอื่นมาตลอด เมื่อมีความปลอดภัยของมวลมนุษยชาติเป็นเดิมพันก็พอเข้าใจได้ว่าทำไมพวกเขาถึงเลือกที่จะป้องกันไว้ก่อน ท่านอาจารย์คุณเคยต่อสู้กับเผ่าพันธุ์ปีศาจจากโลกอื่นด้วยตัวคนเดียวทั้งยังทำลายวงตระกูลฮ่องเต้ของพวกมันได้ด้วย แต่ทั้งๆที่เรื่องราวยังพิสูจน์ไม่ได้พวกตระกูลจางก็กลับยืนกรานว่าคุณมีความผิดและจะต้องถูกลงโทษ การที่พวกเขาเป็นตระกูลนักปราชญ์หมายเลขหนึ่งมาเนิ่นนานหลายปีทำให้พวกนั้นอาจหาญเกินไปแล้วดูเหมือนพวกเขาจะคิดว่าตัวเองทำอะไรได้ตามใจทุกอย่างโดยไม่ต้องคำนึงถึงผลที่จะตามมาเจิ้งหยางคำรามก่อนจะประสานมือและโค้งคำนับอย่างงามให้จางเซเวียนท่านอาจารย์ได้โปรดให้ผมล้างแค้นแทนคุณด้วย คุณจะช่วยผมเล่นงานพวกนั้นหรือรู้ดีว่าเจิ้งหยางอารมณ์ร้อนแค่ไหนจางเซเวียนถอนหายใจเฮือกใหญ่ก่อนจะพยักหน้าแต่อย่าฆ่าใครนะแค่สั่งสอนบทเรียนให้พวกนั้นก็พอ ผมเข้าใจเจิ้งหยางพยักหน้าก่อนจะกระทุ้งหอกในมือลงกับพื้นทำให้พื้นดินสั่นสะท้าน เขาเงยหน้าขึ้นและสำรวจฝูงชนที่อยู่ด้านบนหรูเยียนกับลู่ชงตระกูลจางปูชนีสถานนักปราชญ์และศาลาว่าการที่ราบทานน้ำแข็งได้ใส่ร้ายป้ายสีท่านอาจารย์ของพวกเราทั้งยังพยายามจะฆ่าชีวิตเขาด้วยพวกคุณพร้อมจะช่วยผมล้างแค้นให้ท่านอาจารย์และนำศักดิ์ศรีกับเกียรติยศก็รับคืนมาให้เขาหรือไม่ แน่นอนเว่ยหรูเยียนก้าวออกมา เป็นความรับผิดชอบของผมเช่นกันลู่ชงตอบพร้อมกับก้าวออกมาด้วย ดีเจิ้งหยางตอบรับคำพูดนั้น เขาส่งสายตามุ่งร้ายไปยังผู้อาวุโสคนหนึ่งที่อยู่ท่ามกลางฝูงชนด้านบนและตวาดจางวาอูเฮิงไม่เพียงแต่คุณจะทำให้ท่านอาจารย์ของผมได้รับบาดเจ็บยังสั่งการให้เหล่าประมาจารย์ตีวงล้อมและสังหารเขาด้วยคุณเหยียดหยามอาจารย์ของผมขนาดนี้ตัวผมเจิ้งหยางจะขอท้าคุณดวลแทนท่านอาจารย์ของผมคุณกล้าตอบรับคำท้าดวลของผมหรือเปล่า ฟึบ เจิ้งหยางตวัดหอกออกไปด้านข้างเกิดคลื่นความสั่นสะเทือนจากการเคลื่อนไหวนั้น คุณท้าผมดวลนึกไม่ถึงว่าชายหนุ่มที่ยังอายุไม่ถึง20ปีจะกล้าท้าเขาดวลจางวาอูเฮิงคำรามเยาะอย่างดูถูกได้สิเข้ามาเลย ฟิววอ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  จางวาอูเฮิงพูดยังไม่จบเสียงหวีดหวิวของสายลมอันคมกริก็ดังขึ้นจากด้านบนเขาเงยหน้าดูเห็นร่างงมหัดมาร่างหนึ่งร่วงลงมาจากกลางอากาศพุ่งเข้าใส่ตัวเขา ปัง ยังไม่ทันที่จางวาอูเฮิงจะได้ตอบโต้บั้นท้ายขนาดมหึมาก็อัดเข้าใส่จนเขาร่วงไปกองกับพื้นซี่โครงของเขาหักหลายซี่ฟันร่วงกราวไปทั่วขณะที่เขาไอและกระอักเลือดกองใหญ่ออกมา ศิษย์พี่ศิษย์น้องมารวมตัวกันแบบนี้แล้วทิ้งผมไว้ได้ไงดูเหมือนผมจะมาช้าไปหน่อย เจ้าของบั้นท้ายมหึมาพูดพร้อมกับส่งยิ้มกว้างเผยให้เห็นฟันขาวเป็นประกาย ตอนที่ 1542 การเปลี่ยนแปลงอันคาดไม่ถึงของตราประทับสภาประมาจารย์ เห็นร่างที่มีใบหน้าคุ้นตากำลังนั่งทับจางวาอูเฮิงเจิ้งหยางหัวเราะลั่นคุณมาได้เวลาพอดี ด้วยความสามารถในการหยั่งรู้ของเขาเขารู้ว่าหยวนเทายังห่างไกลนักที่จะเทียบชั้นกับจางวาอูเฮิงแต่ในเมื่อพวกเขาที่เหลือกำลังปกป้องท่านอาจารย์จากปรมาจารย์เหล่านี้ศิษย์น้องของเขาก็ย่อมไม่พลาดอีกฝ่ายพุ่งฉิวลงมาจากความสูงเท่าที่พละกำลังของเขาจะเอื้ออำนวยซึ่งก็ตกราวหลายหมื่นเมตรเขาพุ่งลงมาจากความสูงระดับนั้น กว่าหยวนเทาจะถึงตัวพวกเขาความเร็วของการพุ่งลงมาก็เหนือกว่าความเร็วเสียงหลายเท่าแล้วด้วยการโจมตีอันคาดไม่ถึงบวกกับในเวลานั้นจางวาอูเฮิงมัวแต่สนใจเจิ้งหยางจึงไม่ทันระวังการโจมตีจากด้านบน ช่องว่างดังกล่าวมากเกินพอที่จะทำให้หยวนเทาเล่นงานเขาได้อย่างรวดเร็วแรงปะทะจากใครคนหนึ่งที่ร่วงลงมาจากระยะหลายหมื่นเมตรนั้นไม่ใช่สิ่งที่จะประมาทได้ถึงจะยังแรงไม่พอที่จะสังหารจางวาอูเฮิงแต่ก็ทำให้เขาบาดเจ็บสาหัสจนหมดสภาพได้ในระยะเวลาอันสั้น ใครจะไปคิดว่าผู้อาวุโสที่หนึ่งของตระกูลจางผู้เชี่ยวชาญหมายเลขหนึ่งของโลกจะลงเอยอย่างหมดสภาพด้วยการถูกใครคนหนึ่งนั่งทับก่อนที่จะทันได้ปลุกความสามารถจากสายเลือดเสียอีก เรื่องนี้จะเป็นรอยด่างพร้อยครั้งใหญ่ต่อชื่อเสียงของเขา ค่อยยังชั่วหน่อยหยวนเทาปัดก้นก่อนจะลุกขึ้นยืนจากนั้นก็ทำเหมือนเพิ่งรู้สึกตัวว่ามีใครคนหนึ่งอยู่ใต้บั้นท้ายของเขาจึงหันกลับไปแล้วร้องลั่นด้วยสีหน้าที่ดูตกใจเกินกว่าเหตุผู้อาวุโสวอูเฮิงไปทำอะไรใต้ตัวผมหน้า คุณปั้งเห็นสีหน้าไม่รู้ไม่ชี้ของเด็กหนุ่มที่กระแทกเขาจนเกือบตายจางวาอูเฮิงกระอักเลือดออกมาด้วยความแค้น ผู้อาวุโสวาอูเฮิงตระกูลหยวนของพวกเราน่าสนิทชิดเชื้อกับตระกูลจางมาตลอด และเราก็ไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนทำไมจู่ๆคุณถึงไปอยู่ใต้บั้นท้ายของผมแบบนั้นรู้หรือเปล่าว่าครั้งสุดท้ายที่ผมล้างก้นของผมน่ะมันนานแค่ไหนแล้วแถมก่อนหน้านี้ผมก็เพิ่งไปเข้าห้องน้ำมาหากระดาษชำระก็ไม่ได้นะน่าอายอะไรอย่างนั้นก็ไม่รู้เร็วเข้ารีบออกมาผมจะช่วยคุณเดี๋ยวนี้แหละ หยวนเทามีสีหน้ากระแวนกระวายขณะยื่นมือออกไปคว้าศีรษะของจางเฮิงเขาทำเหมือนดึงหัวไชเท้าขึ้นจากพื้นดินอีกฝ่ายหลุดพัวออกมาจากหลุมที่จมลงไป ปั้งเมื่อรู้สึกเหมือนคอจะหักผู้อาวุโสที่หนึ่งกระอักเลือดออกมาอีกครั้ง ความอับอายจากสถานการณ์ครั้งนี้ทำให้ในตาของเขาแดงก่ำด้วยความโกรธเขาพร้อมระเบิดได้ทุกวินาที ตัวเขาเป็นผู้ทรงอำนาจที่สุดในตระกูลจางรองจากหัวหน้าตระกูลจะให้อดทนกับการถูกเหยียดหยามโดยเด็กหนุ่มที่อายุน้อยกว่าขนาดนี้ได้อย่างไร จางวาอูเฮิงขับเคลื่อนพลังปราณด้วยความโมโหหวังจะสั่งสอนบทเรียนให้อีกฝ่ายก็พอดีกับที่เด็กหนุ่มหันไปพูดกับจางเซเวียนท่านอาจารย์ดูเหมือนอาการบาดเจ็บของผู้อาวุโสที่หนึ่งจะรุนแรงไม่เบานะผมจำได้ว่าคุณมีเทคนิคการเยียวยาโดยใช้การอัดให้น่วมนี่ถ่ายทอดให้ผมหน่อยได้ไหมผมจะได้รักษาเขาเพื่อชดเชยความผิดพลาดเมื่อครู่ เทคนิคการเยียวยาโดยอัดให้น่วมได้ยินคำนั้นจางวาอูเฮิงแทบสำลัก ลำพังแค่บั้นท้ายที่หล่นทับก็ทำให้เขาหมดสภาพแล้วถ้าหมอนี่ซ้อมเขาอีกหลักก็ คุณปฏิบัติตัวต่อผู้อาวุโสจากตระกูลที่สนิทสนมกับตระกูลหยวนของคุณแบบนี้หรือ ศิษย์น้องหยวนเทาจำผิดแล้วล่ะทักษะนั้นน่าเรียกว่าเทคนิคการฝึกอสูรโดยอัดให้น่วมไม่ใช่เทคนิคการเยียวยาโดยอัดให้น่วมต่อให้อสูรระดับเซียนตัวนั้นจะร้ายกาจสักแค่ไหนถ้าท่านอาจารย์ของเราซ้อมมันละก็มันจะยอมจำนนอย่างว่าง่ายทันทีเจิ้งหยางเตือนความจำให้ อาใช่คุณพูดถูกมันคือเทคนิคการฝึกอสูรโดยอัดให้น่วมว่าผมจำผิดไปได้ยังไงนะต้องขออภัยด้วยคงเป็นเพราะว่าสำหรับผมนะเขาดูไม่ค่อยเหมือนมนุษย์สักเท่าไรแต่ย้อนกลับไปเรื่องเดิมก่อนเถอะผมรีบมาจนลืมนำยาเม็ดที่มีอานุภาพฟื้นฟูสภาพร่างกายมาด้วย หยวนเทาหันไปมองสาวน้อยที่อยู่เมื่อไกลนักและถามว่าศิษย์น้องหรูเยียนคุณมียาทาหรืออะไรทำนองนั้นให้ผมยืมไหมกูรูยาพิษอย่างคุณน่าต้องมีของแบบนี้อยู่แล้วล่ะใช่หรือเปล่า ฉันมียาเม็ดที่มีอานุภาพน่าทึ่งอยู่ 2-3 ขนาดเพียงแค่กินข้าวแปรว10อึดใจคนไข้ก็จะหายจากอาการเจ็บปวดและความทุกข์ทรมานทันทีเว่ยหรูเยียนตอบพร้อมกับยิ้มหวานขณะยื่นขวดหยกใบหนึ่งให้หยวนเทา คุณนี่เป็นผู้ช่วยชีวิตผมจริงๆเลยศิษย์น้องหรูเยียนมองแวบเดียวก็รู้แล้วว่าต้องเป็นยาที่มีอานุภาพพอน่าทึ่งผู้อาวุโสวบูเฮิงเมื่อครู่นี้นะผมไม่ได้ตั้งใจนะอ้าวผู้อาวุโสวบูเฮิงอย่าเพิ่งวิ่งหนีสิผมยังไม่ได้รักษาคุณเลย หลังจากรับขวดหยกมาหยวนเทาตั้งใจจะป้อนยาให้ผู้อาวุโสที่หนึ่งก็พอดีกับที่เห็นว่าอีกฝ่ายที่เขาเพิ่งดึงขึ้นมาจากพื้นดินนั้นบินหนีไปแล้วด้วยอาการคลุ้มคลั่ง ถ้าไม่ใช่เพราะกำลังบาดเจ็บสาหัสจางวาอูเฮิงคงจะฉีกหยวนเทมเป็นชิ้นๆไปแล้ว แม้น่าเสียดายคุณก็รู้ว่ายานี่เป็นของดีไม่ใช่หรือช่างไม่รู้เสียเลยว่าควรทำอย่างไรกับของดีๆแบบนี้หยวนเทาบ่นอย่างเสียดายจากนั้นก็ส่ายหัวแล้วหันไปถามเจิ้งหยางผมมาช้าแล้วจะให้ผมจัดการใครล่ะ คุณนั่งชมการแสดงไปก็ได้แม่นั่นนะของฉันนะเว่ยหรูเยียนโบกมือด้วยกระบวนท่าสง่างามแล้วส่งสายตาพิฆาตใส่ผู้อาวุโสที่หนึ่งแห่งศาลาว่าการที่ราบทานน้ำแข็งผู้อาวุโสโหยโรชิงคุณกล่าวหาท่านอาจารย์ของฉันและหว่านล้อมให้สภาประมาจารย์ออกประกาศจับเขาฉันขอท้าดวลกับคุณอย่างเป็นทางการในเมื่อคุณกล้าทำร้ายท่านอาจารย์ของฉันฉันก็เชื่อว่าคุณคงกล้าเผชิญหน้ากับฉันเหมือนกันใช่ไหม คุณโหยโรชิงหน้าซีด เธอเห็นความสามารถของสาวน้อยมาแล้วกับตาศิลปะการใช้ยาพิษของอีกฝ่ายจัดว่าไร้เทียมทาน โหยโรชิงมั่นใจในพละกำลังของตัวเอง แต่เธอก็ไม่อาจหาญพอที่จะคิดว่าตัวเองจะรับมือกับใครคนหนึ่งที่สามารถวางยาได้แม้แต่กับปรมาจารย์ระดับ9ดาว ทำไมล่ะเกิดจะกลัวขึ้นมาตอนนี้หรือเว่ยหรูเยียนคำรามอย่างดูถูกก่อนจะหันไปมองปรมาจารย์จันแล้วคุณล่ะ ผมปรมาจารย์จันอ้าปากค้างไม่กล้าตอบรับคำท้าของเว่ยหรูเยียน เขาเป็นแค่นักรบระดับเซียนขั้น9ขั้นต้นยังห่างไกลนักกับผู้อาวุโสฉู่และคนอื่นๆถ้าสาวน้อยคนนี้เล่นงานเขาขึ้นมาจริงๆเขาคงพ่ายแพ้ในอึดใจเดียว ก็ได้ฉันจะไม่เอาเปรียบพวกคุณหรอกนะเว่ยหรูเยียนสะบัดแขนเสื้อและประกาศอย่างวางมาศาลาว่าการที่ราบทานน้ำแข็งกับปูชนียสถานนักปราชญ์ผนึกกำลังกันได้เลยฉันจะเผชิญหน้ากับพวกคุณทั้งหมดพร้อมกันทีเดียว เมื่อทนการยั่วยุไม่ไหวอีกต่อไปโหยโรชิงตวาดหัวหน้าไว้อย่าให้มันมากเกินไปนะ คุณว่าฉันมากไปแล้วตอนที่คนของคุณผนึกกำลังกันตีวงล้อมท่านอาจารย์ของฉันล่ะคุณไม่คิดว่าคุณทำมากไปบ้างหรือไม่ว่าคุณจะต้องการหรือไม่ก็จะไม่มีพวกคุณคนไหนออกไปจากที่นี่ได้โดยไร้รอยขีดข่วนแน่เว่ยหรูเยียนคำรามขณะพุ่งเข้าใส่โหยโรชิง ยังไม่ทันที่เธอจะถึงตัวอีกฝ่ายรังสีพิษก็แผ่กระจายไปโดยรอบอยู่ในรูปของหมอกพิษสีชมพู อย่าคิดนะว่าฉันจะกลัวศิลปะการใช้ยาพิษของคุณนะอาจน่าทึ่งแต่ฉันจะไม่ปล่อยให้คุณเหยียดหยามฉันง่ายๆหรอกรู้ดีว่าไม่มีทางหลบเลี่ยงโหยโรชิงตวาดก้องขณะชี้นิ้วไปข้างหน้า อุณหภูมิโดยรอบตกอย่างรวดเร็วพร้อมกับการเคลื่อนไหวของเธอราวกับทุกอย่างภายในรัศมีหลายสิบลี้ได้กลายเป็นน้ำแข็งไปหมด เธอรู้ดีว่าเว่ยหรูเยียนเป็นคู่ต่อสู้ที่ทรงพลังจึงไม่คิดจะออมมือโหยโรชิงขับเคลื่อนปราณหยินบริสุทธิ์ของเธอจนสุดกำลังและปล่อยออกมารวดเดียว ดูเหมือนอย่างน้อยที่สุดคุณก็ยังต่อสู้เป็นเว่ยหรูเยียนคำราม เธอไม่แยแสพลังงานเย็นเยือกที่โหยโรชิงปล่อยออกมายังคงพุ่งเข้าใส่อย่างต่อเนื่องขณะที่อยู่ห่างจากอีกฝ่ายเพียง200 เมตรเว่ยหรูเยียนก็เงื้อมือขึ้นและกำหมัดแน่น บึ้ม คลื่นความสั่นสะเทือนสีเหลืองอ่อนระเบิดออกมาและเมื่อปะทะกับพลังงานเย็นเยือกของโหยโรชิงพลังงานเย็นนั้นก็ถูกตีกลับอย่างรุนแรงก่อนจะซึมลงสู่พื้น เป็นศิลปะการใช้ยาพิษที่น่าทึ่งอะไรอย่างนี้ ฝูงชนที่อยู่โดยรอบรู้สึกชาที่หนังศีรษะ สามารถขจัดพลังปราณของคนคนหนึ่งได้อย่างราบคาบชื่อเสียงของสภาวะกายพิษแต่กำเนิดนั้นไม่ใช่เรื่องที่ได้มาเล่นๆเจ้าเด็กพวกนี้โตขึ้นแล้วจริงๆจางเซเวียนพยักหน้าพร้อมกับยิ้มอย่างพอใจ ครั้งล่าสุดที่บรรดาลูกศิษย์ของเขาช่วยเขาล้างแค้นนั้นคือเมื่อตอนที่พวกเขายังอยู่ในอาณาจักรเทียนเซเวียนทุกคนต้องผนึกกำลังกันกว่าจะเอาชนะลู่ชวินได้แต่ตอนนี้ทุกคนเติบโตขึ้นกลายเป็นกลุ่มอำนาจที่สามารถต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่ได้แม้แต่กับสภาปรมาจารย์สำนักงานใหญ่ การเปลี่ยนแปลงของพวกเขาทำให้จางเซเวียนทั้งมีความสุขและโหยหาอดีต อย่างน้อยที่สุดก็ดูเหมือนว่าความพยายามที่เราทุ่มเทลงไปจะไม่สูญเปล่าจางเซเวียนรำพึง ในฐานะอาจารย์คนหนึ่งไม่มีอะไรที่จะทำให้เขามีความสุขไปกว่าการได้เห็นลูกศิษย์เติบโตขึ้น มันให้ความรู้สึกราวกับว่าการทำงานหนักของเขาให้ผลคุ้มค่า ตอนนั้นเองจางเซเวียนเลิกคิ้วเขาสะบัดข้อมือแล้วตราประทับสภาปรมาจารย์ก็มาอยู่ในฝ่ามือของเขา ตราประทับกำลังสั่นสะท้านอย่างตื่นเต้นราวกับให้การยอมรับในตัวจางเซเวียน ตอนที่ 1543 ปรมาจารย์คงที่ไว้ใจไม่ได้ จางเซเวียนขมวดคิ้วด้วยความสงสัยมันไม่ยอมรับเลือดของเราเราเพ่งสมาธิเข้าไปในนั้นก็ไม่ได้ทำไมถึงเกิดจะสั่นสะท้านและร้อนรุ่มขึ้นมาตอนนี้ ก่อนหน้านี้เขาคิดหาทุกวิธีที่จะทำให้ตราประทับยอมจำนนแต่ไม่ว่าจะใช้วิธีไหนก็ไม่ได้รับการตอบสนองทำไมจู่ๆมันถึงสั่นและร้อนขึ้นมาเมื่ออยู่ในแหวนเก็บสมบัติของเขา ตราประทับอันนี้เป็นสมบัติล้ำค่าสูงสุดของสภาปรมาจารย์ลู่ชงเป็นคนฉกฉวยมาจากเหรินชิงหยวนเพื่อไม่ให้อีกฝ่ายใช้มันเล่นงานเขาแต่ไม่ว่าเรื่องนี้จะจบลงอย่างไรเขาก็ต้องคืนมันให้กับสภาปรมาจารย์อยู่ดีเพราะถ้าตราประทับสภาปรมาจารย์ถูกทำลายด้วยน้ำมือของเขาคงจะเกิดสงครามครั้งใหญ่กับสภาปรมาจารย์แน่ ถึงบรรดาศิษย์สายตรงของเขาจะพยายามรับมือกับสภาปรมาจารย์แต่ความจริงอันโหดร้ายก็คือพวกเขายังห่างไกลนักที่จะเทียบชั้นกับสิ่งนั้นเนิ่นนานหลายปีมาแล้วที่สภาปรมาจารย์เป็นผู้นำของทวีปแห่งปรมาจารย์และด้วยการสะสมอำนาจบวกกับอิทธิพลลำพังศิษย์สายตรงของเขาเพียงไม่กี่คนไม่มีความสามารถพอที่จะต่อต้านสภาปรมาจารย์ได้ ในเมื่อมันอยู่ในแหวนเก็บสมบัติของเราก็ไม่ควรจะมีปฏิกิริยาอะไรแต่เมื่อเราหวนนึกถึงการเติบโตของลูกศิษย์มันก็เกิดร้อนขึ้นมา จางเซเวียนครุ่นคิดอยู่ครู่ใหญ่ก่อนความคิดหนึ่งจะแวบเข้ามาในสมอง เป็นไปได้หรือไม่ว่าตราประทับสภาปรมาจารย์นี้สามารถถูกทำให้ยอมจำนนได้ด้วยคุณค่าของความเป็นครูบาอาจารย์ไม่ใช่ด้วยหยดเลือดซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆก็น่าจะง่ายกว่าถ้าเราใช้รังสีของปรมาจารย์ฟ้าประทานทำให้มันยอมจำนนใช่ไหม ปรมาจารย์ฟ้าประทานคือบุคคลที่ได้การยอมรับจากสวรรค์แม้แต่ปรมาจารย์หยางก็ยังไม่กล้าต่อกรด้วยถ้าตราประทับอันนี้เกี่ยวข้องกับคุณค่าของความเป็นครูบาอาจารย์จริงๆจะมีใครควรค่าที่จะได้การยอมรับมากไปกว่าครูบาอาจารย์คนหนึ่งที่ได้การยอมรับจากสวรรค์ เราต้องลอง เมื่อเกิดความคิดนั้นขึ้นจางเซเวียนก็แอบขับเคลื่อนรังสีของปรมาจารย์ฟ้าประทานและถ่ายทอดมันเข้าสู่ตราประทับด้วยระดับความล้ำลึกของจิตวิญญาณที่เพิ่มขึ้นเขาจึงควบคุมรังสีได้ดีกว่าแต่ก่อนหากจัดการด้วยความระมัดระวัง ก็สามารถจำกัดการแผ่รังสีปรมาจารย์ฟ้าประทานให้สัมผัสกับตราประทับได้โดยไม่รั่วไหลแม้แต่ปรมาจารย์ระดับ9ดาวหรือต่อให้ปรมาจารย์หยางก็แทบจะตรวจจับมันไม่ได้ ทันทีที่รังสีของปรมาจารย์ฟ้าประทานสัมผัสกับตราประทับสภาปรมาจารย์ตราประทับก็ยิ่งร้อนขึ้นอีก จากนั้นก็มีลมกรรโชกมาอย่างกระทันหันจางเซเวียนรู้สึกว่าน้ำหนักในมือของเขาหายวับไป เขารีบก้มลงดูแล้วเหตุการณ์เลวร้ายที่สุดก็เกิดขึ้นตราประทับสภาปรมาจารย์หายไปอย่างไร้ร่องรอยราวกับมันไม่เคยอยู่ตรงนั้นมาก่อน จางเซเวียนขนลุกไปทั้งตัวภาพตรงหน้ามืดดับไปเขารู้สึกเหมือนจะเป็นลมจึงรีบปลดปล่อยการรับรู้จิตวิญญาณออกมาตรวจสอบพื้นที่โดยรอบซึ่งทุกอย่างก็ว่างเปล่าไม่มีสัญญาณว่าเคยมีตราประทับอันนั้นอยู่ จบเหตุจางเซเวียนแทบปล่อยโฮ ตราประทับสภาประมาจารย์ดูเหมือนจะเป็นของล้ำค่าที่นักปราชญ์โบราณคนหนึ่งหลอมขึ้นโดยใช้หยดเลือดของประมาจารย์ของแม้แต่ประมาจารย์หยางก็ยังรับมือกับมันไม่ได้แต่ทำไมมันถึงหายไปอย่างกระทันหันหลังจากที่เขาถือมันไว้เพียงครู่เดียวทำอย่างกับเป็นก้อนน้ำแข็ง ลำพังแค่ชื่อของมันตราประทับสภาประมาจารย์ต่อให้คนโง่เง่าขนาดไหนก็ย่อมรู้ว่ามันมีความสำคัญอย่างล้ำลึกต่อสภาปรมาจารย์แม้แต่ตอนที่ลู่ชงฉกฉวยมา เขาก็รู้ว่าเหรินชิงหยวนกังวลใจว่าสภาปรมาจารย์จะเสื่อมเสียเกียรติมากกว่ากังวลว่าจะไม่ได้มันกลับไปแต่ตอนนี้ตราประทับสภาปรมาจารย์หายวับไปแล้วแล้วเขาจะเอาอะไรกลับไปคืนอีกฝ่าย ถึงเขาจะมีเรื่องกับ3กลุ่มอำนาจสุดท้ายก็ยังพอจะมีหนทางไกลเกลี่ยแต่หากเขานำตราประทับสภาปรมาจารย์มาด้วยคงถูกเชือดทั้งเป็นแน่ นี่มันบ้าบออะไร ออกมาเดี๋ยวนี้นะหยุดทำเรื่องยุ่งเสียทีจางเซเวียนพึมพำอาย่างร้อนใจขณะเหลียวซ้ายแลขอว่าโดยรอบ ไม่ช้าสายตาของเขาก็มาหยุดที่ฝ่ามือของตัวเองเขาถึงกับตัวแข็ง จางเซเวียนพบรอยเลือดสีแดงก่ำสามหยดอยู่บนฝ่ามือของเขาซึ่งมาอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ดูเหมือนมันจะมีพลังลึกลับบางอย่างด้วย นี่มันอะไรจางเซเวียนครุ่นคิดขณะแตะเลือดหยดหนึ่งอย่างแผ่วเบา ในตอนนั้นเกิดเสียงหึ่งที่ไม่คุ้นหูขึ้นจางเซเวียนพบว่าตัวเขาทะลุมิติไปยังความว่างเปล่าแห่งหนึ่ง ในมิติแห่งความว่างเปล่านั้นแนวคิดเรื่องเวลากับพื้นที่ไม่มีผลทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเขาเป็นสีขาวสว่างเรืองพร้อมกับการปรากฏตัวของผู้อาวุโสที่มีใบหน้ายิ้มแย้มคนหนึ่ง จางเซเวียนชะงักด้วยความประหลาดใจเมื่อเห็นใบหน้าของผู้อาวุโสไม่มีทางที่เขาจะจดจำอีกฝ่ายไม่ได้เพราะมีรูปปั้นของเขาอยู่ในสภาปรมาจารย์ทุกหนแห่งทั่วทั้งทวีปแห่งนี้ ปรมาจารย์ขง ปรมาจารย์ขงในตอนนั้นดูสุขุมและมีรอยยิ้มอันอบอุ่นในส่วนลึกของแววตาปรากฏร่องรอยของความตื่นเต้นขณะพูดว่าในที่สุดหลังจากผ่านมาเนิ่นนานหลายปียินดีที่ได้พบคุณปรมาจารย์ฟ้าประทานคนใหม่ ศิษย์น้องจางเซเวียนคารวะปรมาจารย์ของจางเซเวียนประสานมือและทักทายผู้อาวุโสที่อยู่ตรงหน้า ปรมาจารย์ชงลูกเคราขณะพยักหน้าพร้อมกับยิ้มรับการทักทายของจางเซเวียนตราประทับสภาปรมาจารย์เป็นของล้ำค่าที่ผมสร้างขึ้นโดยใช้เลือด3หยดหลังจากก่อตั้งสภาปรมาจารย์มีแต่ปรมาจารย์ฟ้าประทานตัวจริงเท่านั้นถึงจะทำให้มันยอมจำนนได้การที่คุณสามารถเปิดใช้งานและเรียกเจตจำนงของผมมาได้นั้นเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าคุณบรรลุเงื่อนไขแล้ว ปรมาจารย์คงขออภัยด้วยที่ผมต้องพูดแบบนี้แต่คุณจะให้ผมพูดก่อนได้ไหมมีเรื่องด่วนที่ผมอยากถามคุณเห็นปรมาจารย์คงทำท่าจะร่ายยาวเหมือนอย่างเคยจางเซเวียนยับยั้งเขาด้วยความร้อนใจ จากประสบการณ์ที่ผ่านมาเขาได้เรียนรู้ว่าแม้ปรมาจารย์คงจะเป็นผู้ประสบความสำเร็จสูงสุดแต่ก็ไว้ใจไม่ค่อยจะได้ทุกครั้งที่เขาพยายามจะพูดอะไรกับปรมาจารย์คงอีกฝ่ายก็จะหายตัวไปก่อนที่จะทันได้เข้าเรื่องถ้าครั้งนี้เขาปล่อยให้ปรมาจารย์คงพูดก่อนอีกโอกาสที่จะเกิดเหตุแบบเดิมก็มีสูง JT Channel ขอขอบคุณผู้ฟังที่สนับสนุนทั้งกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง